หลังคาบ้านเราเก่าไปแล้วครับทำยังไงมีวิธีครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมมินนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูว่าบ้านเก่าๆของเราเนี่ยครับหลังคามันเริ่มเสื่อมมันเริ่มโทรมและสีมันเริ่มซีดแล้วครับเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงได้นะครับบางทีบ้านเราเนี่ยครับไปซื้อบ้านมือสองมาหรือว่าบ้านที่เราอยู่มานานมาก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีแล้วนะครับเราจะเริ่มซ่อมแซมจะเริ่มดูแลมันยังไงนะครับมี สอง วิธีง่ายๆครับวิธีแรกก็คือเปลี่ยนมันเลยครับวิธีนี้มันก็ค่อนข้างจะหนักหน่อยนะฮะคือเวลาเราไปดูเนี่ยครับถ้าโครงสร้างมันไม่ได้ทรุดโทรมมากมันยังใช้งานได้เนี่ยครับเราก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้นตอนนั้นแต่ถ้ามันทรุดโทรมมากๆเนี่ยครับเราอาจจะไปดูแล้วก็ไปเปลี่ยนหลังคาของเขาได้เลยนะครับการเปลี่ยนหลังคามันก็จะเปลี่ยนได้หลายแบบมากเป็นทรงเดิมก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นทรงใหม่ก็ได้แต่ถ้ามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเนี่ยครับเราต้องขออนุญาตเทศบาลให้เรียบร้อยก่อนนะครับอย่าเปลี่ยนโดยพลการนะครับผิดกฎหมายนะครับอันดับต่อมาครับถ้าสภาพของวัสดุมุงหลังคาเนี่ยครับมันยังมีคุณภาพดีอยู่มันก็ไม่ต้องลงทุนถึงขนาดต้องเปลี่ยนหลังคาไปเลยนะครับเราก็อาจจะแค่ทำความสะอาดเขาให้เรียบร้อยนะครับอย่างเช่นพวกหลังคา ซี แพคโมเนียพวกนี้ครับมันจะเป็นคอนกรีตหนาๆมาพวกนี้มันก็จะมีอายุการใช้งานที่ทนมากๆเลยมันอาจจะมีรอยร้าวรอยแตกกันเล็กๆน้อยๆนะครับเราเปลี่ยนเป็นแผ่นๆไปได้หรือไม่เราก็ใช้ปูนซ่อมโครงสร้างใช้ พี ยู อุดรอยต่อไปได้แบบชั่วคราวมันก็จะไม่ได้ถาวรมากครับถ้ามันเปลี่ยนได้เปลี่ยนไปเลยครับเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เราก็ทำความสะอาดหลังคาตรงนี้ให้เรียบร้อยครับทาสีรองพื้นแล้วก็ทาสีใหม่ทับจริงไปได้เลยครับแค่นี้ครับบ้านของเราเนี่ยมันก็จะใหม่เหมือนมุงหลังคาใหม่ได้แล้วครับไม่ต้องไปลงทุนเปลี่ยนหลังคาให้เสียเวลาครับมันเปลืองทั้งค่าใช้จ่ายและค่าแรงนะครับแล้วก็เปลืองทั้งต้นทุนของวัสดุมากมายเลยครับลองไปดูนะครับในอินเทอร์เน็ตมีรับทาสีหลังคาได้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับสำหรับใครที่ทาสีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับลองถ่ายรูปมาให้แอดมินชมบ้างนะครับว่าทาสีใหม่แล้วมันสวยสดใสเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ